ใครจะดังกว่ากัน และวันนัดหมายก็มาถึงนะครับ ดูซิว่าพี่ชมพูนั้นสมหวังไหม
ในพันนะในพัน ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ เป็นบ้านนอกแท้ๆแต่หน้าตาหล่อมากๆเลย แต่ไม่รู้ว่าจะโง่หรือเปล่าบอกให้ขึ้นมาหาที่ปราสาทห้องสีชมพูจะรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่นี้ก็ได้เวลาแล้วนะ นอนรอเลยดีกว่า
ปีนหน้าต่างขึ้นมาแล้ว ปีนหน้าต่างขึ้นมาแล้ว มัวแต่ชะเง้อฝั่งซ้าย มาทางนี้เว้ย มานะเนาะ
มาทุกรูปแบบนะครับ
มานะ
โอ๊ย ไอ้พันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตกใจหมดเลยไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามาเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
สาบานให้วังไหม ไม่รู้เชียวว่า
ไม่รู้ได้ยังไงแล้ว
แหมไม่สู้มือเลยนะเนี่ย
รู้มืออะไรไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
จริงเหรอ
ไม่รู้สึก
ไอ้ห่าเอ้ย
อะไร
ตายตายจริงเชียวเจ๋งจริงๆเลยนะตู้เย็นเนี่ย
ด้วย คุยกับใครอ่ะ
พี่ปินชอบนี่พี่ปินชอบ ต้องให้เขาเลย
มาได้ไงอ่ะ
ก็มาตามคำพูดขององค์หญิงนะสิ
เก่งนะเนี่ยรู้ไหมทหารตั้งเยอะตั้งแยะขึ้นมาได้ยังไง
เอ้าเนี่ยปีนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหกว่าจะลัดเลาะได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มาได้ขนาดเนี้ยแสดงว่าอยากจะได้รางวัลมากนะสิ
อยากจะได้มากกว่าตอนที่ก่อนจะมาเนี่ย
อยากจะได้อะไรบอกมาเลย
เรามาด้นกรสดกันดีกว่า คนละคำ องค์หญิงพูดอะไรมาฉันจะต่อให้เป็นกรให้หมด อ่ะไอ้แม่ชาววัดตักแก่เขารู้เลยว่าหัวสมองเราเนี่ยขนาดไหน ว่ามา
แล้วต้องพูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับความรัก
พูดเป็นกรหรือเปล่า
ใช่จ้ะ
รักแรกพบ นั้นเป็นอย่างไรหนอ
ไปถามพ่อเธอดูสิน้องสาว
ไอ้พัน
ต่อก่อนต่อก่อนต่อก่อนเดี๋ยวมันลงเนี่ยมันจะรักเลย ลงเนี่ยจะรักเลย เอา
เอาใหม่ดิ อะไรสาวๆเล่า
ขึ้นไม่สิขึ้นไม่สิ
รักแรกพบนั้นเป็นอย่างไรหนอ
โปรดจงรอว่าเป็นแบบนี้หนา
เปลี่ยนยะ
เอ้าหูสมองดีไง ต้องรอ
คำว่ารัก เปลี่ยนไปได้ทุกเวลา
ไม่เปลี่ยนหรอกหนาถ้าหากเราโจ๊ะพึมพึม
แล้วใครจะต่อได้เจ้าพึมๆเนี่ย
พึมพึมโจ๊ะพึมพึมโจ๊ะ
นี่ไอ้พันฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอนะ
จ้า จ้า
นี่กันใหญ่
ชอบเหรอ
ชอบสิ
แม่เกลียดจังเลย จะจุกแน่คืนนี้
อะไรนะ
คืนนี้เนี่ย จะบอกรักให้จุกเชียว
นี่อยากได้อะไรขอมาเลยเดี๋ยวคนได้ยินเนี่ย
อยากได้องค์หญิงมาเป็นเมียไอ้พันจะได้ไหมล่ะ
บ้าไอ้พัน พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะใครเขาพูดกันตรงๆแบบนี้เล่า อ้าว อะไรจะทำอะไร
ก็จะยอกมั่งนะสิ
ใจหายไปหมด ขอบคุณนะคะ อ้าว แหม จะตบกับผู้ชาย ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่นะคะ
ยามนี้เธอนอนหัวใจเราวอนหรือเปล่าโท
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
คงทั้งซึมทั้งเศร้า เฝ้าศพไม่เบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใยเอ็นดูแต่วางท่าเฉยเพียงคู่รังรอเพื่อดูใจนาง
เธอร้อนอารมณ์พวงลงตรงเสียก่อนโทษคายนะชายแสนวอนโทษใจหญิงร้อง หรือนาง ผู้ชายอะไรน้อยใจก็ มา ไหลพันไม่ยอมหญิง สักคำฉันจึงอัดอั้นอันใจ
สาดลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอนเมื่อยามซบหน้า แนบนอนได้ยินที่หมอนกระซิบบ้างไหม
โปรดฟังถ้อยคำสำเนียงที่ครวญที่ไรเสียงกระซิบกระซิบหายใจ สวัสดอะไร ท่วมท้น อาวรณ์
กระซิบเบาๆเหงาใจสองเราพอกัน
ฉันเองรักเธอเหมือนกัน เฝ้ารอสัมพันธ์ ครั้งก่อน
หลับตาไม่ลงพะวงแต่เธอ ยามนอน
ครวญไม่หวนมาวอนหัวใจมันอ่อนอิงเธอ ในพัน
จ๋า
เธอรู้หรือเปล่า ตั้งแต่หญิงเกิดมา หญิงไม่เคยรักผู้ชายคนไหน นี่ ทำอะไรเนี่ย
กอดไงหนาวก็ต้องกอด
รักหญิงจริงหรือเปล่า
รักจริงๆไม่กิ้งกอกไอไม่หลอกให้ยูนั้นไหลหลง I love you จริงๆไม่โฉมยงช่วยก้มโค้งเก็บสบู่ให้ไอทีแน่
กระซิบเบาๆหัวใจสองเราเข้ามัน
ตกใจเหรอ ฉันเองรักเธอเหมือนกันเฝ้ารอสัมพันธ์ครั้งก่อน
หลับตาไม่ลงพะวงแต่เธอ ยามนอน
ครวญไม่หวนมอน หัวใจมันอ่อน อิงเธอ
เพชรชมพูหลงเสน่ห์ของเจ้าพัน ใจอ่อนรู้ว่าเจ้าพันเนี่ย จะต้องเป็นนกคู่ของเธอแน่
นี่ในพัน
มา
ตอนนี้มันอันตราย
เรามาทำให้ที่นี่เป็นโรงเชือดดีกว่า
ลองเชื่ออะไรเล่า
ให้มันร้องฆ่าสัตว์
อะไร
ให้มันร้องเสียงดังเลย
อีบ้า โรคจิตหรือเปล่าเนี่ยฮะพูดอะไรแต่ละอย่างไม่รู้เรื่องเลย
ยอกนะ แม่ว่าเขาโรคจิตชี้ให้ขึ้นมาบนห้องนี่จิตดีนักละ
นี่
ชอบอะไรในตัวพันทำหน่อยชอบในตัวพัน
ไม่รู้ได้ยังไงเราคนเรามันตอบได้ด้วยเหรอ
มันก็ตอบได้ดิชอบอะไรชอบตาชอบจมูกชอบปาก
ชอบทุกอย่างเลยอ่ะ
ถ้าเกิดเห็นไอ้นั้นจะบอกว่ารักเลยรักยกของให้
อะไร
เข้าใจไง
นี่นอนนี่ก่อนนะพรุ่งนี้ค่อยกลับเดี๋ยวทหารเห็นรู้ไหม
ได้จ้ะ
เพชรชมพูให้เจ้าพันนอนในตำหนัก ด้วยความรักความหลงไหลเจ้าพันความซื่อ
อยู่เฉย
มาแล้วครับเพชรรัตน์พัชรา
ยิงจ้า
อะไร
ก่อนนอนมาทำอะไรกันหน่อยวะ
นอนเถอะนะ
เจ้าพี่ไหมคะ
แกะแกะแกะ
ตำหนักของลูก นางข้าหลวงที่เฝ้าอยู่หายไปไหนกันหมดไปคะเนี่ย
จ้ะ ยิง
นั่นน่ะสิ แล้วเธอเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ไม่เห็นหรือ
หม่อมฉันเข้าไปหยิบไฟจะไปมองได้ยังไงล่ะเจ้าพี่นี่ก็
อ๋อ อ๋อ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 
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดู
เปิดประตูเข้าไปดูเลยไหมคะ
เมื่อเห็นเงียบเปิดประตูตำหนักเข้าไป
ป่ะ
เห็นลูกสาวนอนกับผู้ชาย
ปัดซบ
เสด็จพ่อ
ซบจริงๆ
เดี๋ยวก่อนขอตบหน้าผัวก่อนพอมีเรื่องแล้วเอาเมียบังเทีย
พันเหมือนกัน
นี่อะไรอะเจ้าพี่
มึงมาตบหน้ากูทำไมไอ้หน้าบาดพระ
โอ้โห
มึงตบหน้ากูทำไม
โอ้โหขึ้นเสียงขึ้นเสียง
บอกว่าเจ้าพี่หน้าบานนะไหมคะ
ย้ำซ้ำเติมอีก
ไม่รู้ก็พูด
เข้าไปเคลียร์กับมันสิ
ให้หม่อมฉันเหรอ
เออ
พี่พันใจเย็นๆก่อน
เคลียร์
ใจเย็นได้ไง
เดี๋ยวก่อน
มาตบหน้าฉัน
ไอ้บ้านนอก
ทำไมอีแก
นี่
อยู่ไม่ได้แล้วหม่อมฉันต้องไปโรงพยาบาลไปฉีดเพิ่มไปฉีดเพิ่ม
ดู ทำไม ฮะ
มันเรียกหม่อมฉันว่าอีแก
ฉีดก็เอาไม่อยู่แล้วล่ะ
โอ้สงสัยแกสองคนนี่คงเป็นเพราะเรากับแม่เราแน่เลย
อย่ามาว่าเมียกูแก่นะ
โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
มันหลอกให้รัก จริงๆมาทำกันได้ยังไง
อะไร
สองคนนี้ก็เป็นแม่เราเธอเป็นเด็กดังดิ่งใช่ไหมเนี่ย
นี่
อยู่ความตาต่ำ
เข้าบ่อยอะสิใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ได้ไง
นี่
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
จะบอกอะไรให้นะ
อะไรอะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ของหญิงเอง
ไอ้จริงอ่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋า
อะไรฉันไม่มีลูกอย่างแก
เมื่อกี้นี้นะที่ฉันพูดไปฉันไม่ถือนะ
ฉันต้องพูดว่าไม่ถือ
โชคดีนะแม่โชคดีนะ
โชคดี
ทำไม
แกที่สองคนในโชคดีมีลูกสาวสวยนะ
ยังไง ทำไม
ใช่
ลูกสาวสวยนะ
ก็สวยอะสิสวยติดพ่อติดแม่
แต่โชคดีมากกว่านั้นเนี่ยลูกสาวแกเนี่ยล้อฉัน
แกหยุดปากเสียนี่เลย
เดี๋ยวอะไรมาพูดอะไรหมายความว่ายังไง
แกถามแม่ที่นั่งอยู่เนี่ยนี่นะ
ทำไม
ก่อนมาถึงนี่นะ
ทำไม
อุ้ย
ไม่มีแล้วลูกฉันไม่มีทางทำแบบนั้นหรอก
อุ้ยผู้ชาย
ไอ้แกอย่ามาพูดให้ร้ายลูกฉัน
นี่ฉันนั่งงี้นะฉันก็นั่งมองกันนะฉันนั่งมอง
อ๋อ อ๋อ
นี่แกลองนั่งแกลองนั่ง
อ๋อ
นี่ฉันใช่ไหม
อ๋อ ลูกสาวฉันซ้อนฉัน
โอ้ จะล้อฉันตรงนั้นแต่ไม่สะดวกไง
ไม่ใช่เขาลูกสาวฉันเห็นแกเป็นชิวาว่าหรือเปล่าแล้วก็เลยเกาคางอ่ะ
แม่
เสด็จแม่
นี่มันอะไร
อย่าไปฟังเลยนะ
แก หญิงมาดิไม่ต้องกลัวพ่อกับแม่มาแล้ว
บอก เมียจ๋าบอกเขาไปเมียจ๋าบอกเขาไป
แกอย่ามาพูดคำว่าเมีย
เมียจ๋าบอกเขาไป
หยุด ไอ้บ้ากามแกต้องป้ายยาลูกสาวฉันแกต้องเล่นของเพราะหน้าตาแกมันบ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นคนจิตใจไม่ดีแกต้องเป็นคนเลวนี่คิดจะมาหลอกลูกสาวฉันไหม
แกถามลูกแกก่อนแกถามลูกแก
หญิง บอกมาไม่ต้องกลัวตอนนี้พ่อกับแม่อยู่ตรงนี้แล้ว
ที่มันพูดมาเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ความจริงใช่ไหมลูกเดี๋ยวพ่อจะตัดหัวมันด้วยมือของพ่อเอง
มันเป็นความจริงเลยค่ะเสด็จพ่อ
เห็นไหมฉันบอกแล้วฮะ
นี่
The best
มันเป็นความจริง
The best
ทำไมทำอย่างนี้นี่ลูก ต้องทำไมเอานิสัยแม่มาทำอย่างนี้
แม่ก็เลิกลาแล้วนะ ลูกพี่
เสด็จพ่อ
แม่เรารักกันให้เราแต่งงานกันเถอะนะแม่
มันเป็นไปไม่ได้
แม่ยายเชื่อฉันที่เป็นไปได้สิ
บอกมันไป
ลูกสาวฉันจะมีคู่มั่นคู่หมายแล้วเขากำลังยกขันหมากมาแต่งงานนามว่าโอรสฉัตรแก้วสกุลอย่างแกน่ะมันต่ำต้อยเกินไปที่จะมาคู่ควรกับลูกสาวฉัน
มีกุมันแล้วด้วย
เจ้าพี่ไหมคะ เรื่องนี้เห็นทีหม่อมฉันคิดว่าคงจะมันจะมีชีวิตต่อไปไม่ได้
เสด็จแม่
ต้องจัดการมันก่อนที่มันจะเอาเรื่องของลูกเราไปแพร่พายให้คนอื่นรู้
โทษานุโทษในครานี้หนักหนาสากันชีวิตมึงเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องออกมาแลกเปลี่ยน
หยุดนะไม่คะเสด็จพ่อ
ความโกรธ
เอาสิเลยค่ะ
ทำอะไรลูก
เพชรชมพูห้ามไว้ แล้วก็ใช้แผนสุดท้าย
เอาเลย
นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเพชรชมพู วางดาบลง
วางก่อน
หม่อมฉันพูดความจริง ถ้าเสด็จพ่อจะฆ่าผัวหม่อมฉัน
เย็น ทำอย่างนี้แม่ก็ใจจะขาดอยู่แล้วมาบอกว่าพ่อจะฆ่าผัวของฉัน
เอ๊ะรักผัวนะเนี่ยรักผัวนะเนี่ย
ทำไมพูดจาเยี่ยงนี้
รักผัวเนี่ย
ถ้าไม่อยากตายอยู่เฉย
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่จะฆ่าผัวหม่อมฉัน
แล้ววางอาวุธ
เห็นไหมมันน่ารำคาญแล้วมันก็เล้าหรือมากมึงรักมันตรงไหนลูก
หม่อมฉันจะฆ่าตัวตายจริงๆวางดาบลงไปค่ะ
พี่วางก่อน
ไว้ชีวิตเขา
วางก่อน
ที่เจ้า กล้าเอาชีวิตของตัวเอง ออกมาเป็นเครื่องต่อรอง
เสด็จพ่อ
ได้ ถ้าพ่อวางอาวุธ เจ้าก็ต้องวางอาวุธ
สัญญาไปค่ะ
แล้วจึงทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อขอ
วางวาง วางก่อน
แล้วลูกมา
มานี่เลย
ความจริงไหมคะ
หญิงมานี่ อายมากทำตัวให้แม่อายมากหญิง
มึงจำเอาไว้เลยว่าที่มึงยังมีลมหายใจเป็นของตัวเองได้ เพราะว่าลูกกูขอชีวิตมึงเอาไว้ เพราะฉะนั้น
หญิงกับดาว
มึงมาทางไหน ใส่หัวกลับไปทางนั้น ถ้าหากมาดแมนกูยังเห็น ว่ามึงยังมาทำลับๆล่อๆอยู่ภายในเขตราชฐานกูนี่แหละจะเปลี่ยนใจ จะตัดหัวมึงด้วยมือของคุยไป
ไม่พลาด
ไอ้พ่อตาใจร้าย ไอ้แม่ยายใจร้ายกูไม่อยู่ก็ได้
เจ้าพันโดนฆ่าความรัก
กูไม่อยู่ก็ได้ คนในเมืองใจร้ายหมดทุกคนเลย
น้อยใจกลับบ้านครับ ความจน